สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานฟังก์ชันสินค้าของฉันบน Line TFEX-MT4 Academy on Desktop กันนะครับ วิธีที่เราจะใช้งาน TFEX-MT4 Academy บน Desktop นะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ toptrader.co.th ก่อนนะครับ จากนั้นให้ไปที่เมนู TFEX-MT4 Academy ครับ ฟังก์ชันสินค้าของฉันนะครับ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อต้องแอดไลน์ก่อนนะครับ และมีการซื้อสินค้าและบริการต่างๆนะครับ อันนี้ทางทีมงานแนะนำให้กดแอดเพื่อนไปก่อนนะครับ สแกน QR Code ตรงนี้ครับ หรือว่าแอดไลน์ผ่าน Line ID นี้ตึ๊ดผมจะขอสมมติว่าทุกคนแอดไลน์ TFEX-MT4 Academy ไปแล้วนะครับ ให้เราทำการกดคลิก Login ปุ่มมุมบนขวาบนนะครับ ระบบก็จะทำการแจ้งว่าให้กรอก ID ของฉันหรืออีเมล และเราจะดูยังไงนะครับ ก็กดตรงนี้นี่นะครับ เราต้องทำการตั้งค่าโปรไฟล์ของเราก่อน โดยรายละเอียดการตั้งค่าโปรไฟล์แบบลึกๆอ่ะ ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ และวิธีการ Log-in ด้วย เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับ เราต้องทำการตั้งค่าโปรไฟล์เสร็จปุ๊บ เมื่อเราทำการตั้งค่าเสร็จนะครับ ก็จะมีนี่ ID ของเรา ตรงนี้ก็คืออีเมลที่เรากรอกไว้นะครับ อันนี้คือผมตั้งค่ามาแล้ว ผมก็ขอกรอกอีเมลเข้าไปปุ๊บ กด get OTP จากนั้นตัว OTP ครับจะส่งเข้าไปที่ Line TFEX-MT4 Academy ครับ แล้วก็เอาตัว OTP ตรงนี้มากรอกได้เลย แล้วกด Login ครับ เมื่อเราทำการ Login เสร็จแล้วนะครับ ตรงมุมขวาบนที่จะเป็นปุ่ม Login มันก็จะกลายเป็นปุ่มแสดงสถานะ point ของเรานะครับ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็กดปุ่มสินค้าของฉัน ในฟังก์ชันสินค้าของฉันก็คือเป็นเหมือนกระเป๋าของเราครับ ที่จะแบ่งเป็นหมวดหมวดว่าเหมือนเป็นช่องของเราอะว่าไอ้ช่องเนี้ยเป็นช่องของ Signal Trading ช่องนี้เป็นของ Indicator ช่องนี้เป็นของงานสัมมนา ช่องนี้เป็นของวิดีโอออนไลน์ ซึ่งในแต่ละช่องอะก็คือ เราได้ซื้อสินค้าและบริการอะไรมาไว้แล้วบ้าง อย่างเช่น Signal Trading อ่ะผมซื้อมา ผมติดตามอยู่ 11 Signal Indicator ผมซื้อมา 4 ตัว งานสัมมนาผมกดเข้าร่วมสัมมนาแล้ว 12 รายการ ส่วนวิดีโอออนไลน์ก็คืออันที่ผมกดซื้อวิดีโอออนไลน์ไว้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในแต่ละช่องเลยละกัน เมื่อกดเข้าไปของ Signal Trading ก็จะแสดง Signal ทั้งหมดที่เรากดติดตามครับ ซึ่งถ้าเราอยากดูรายละเอียด Signal ตัวไหนเราก็กดดูรายละเอียดได้เลย ถ้าจะทำการเลิกติดตาม Signal ตัวนั้นก็กด Delete ได้เลยครับ และกด Confirm ระบบก็จะทำการว่าบอกว่าลบสำเร็จนะครับ และปุ่ม performance ตรงนี้คืออะไร ก็คือเป็น performance ของ robot แต่ละตัวนะครับ อย่างเช่น Foreign กดคลิกเข้าไปก็จะแสดง performance ของ Foreign นะฮะ ต่อมาครับ กด back กลับไป ในหมวดของ indicator นะครับ อันนี้ผมเคยกดขอรับบริการตัว indicator ไว้ 4 ตัว อย่างเช่นผมอยากจะดูรายละเอียดของตัว RSI เวอร์ชัน2 Optimizer ผมก็กดเข้าไป ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะลบมันออกจากรายการเราก็กดปุ่ม delete ได้เลย กดปุ่ม confirm นะครับ ไอตัว RSI ก็จะหายครับ แล้วเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปที่หมวดหมู่สัมมนาเนาะ เมื่อกดเข้าไปที่สัมมนานะครับ อันเนี้ยก็จะแสดงงานสัมมนาที่เราเคยเข้าร่วมนะครับ ก็คือถ้า เราอยากจะดู เราอยากจะยกเลิกสัมมนาที่กำลังจะจัดขึ้น เรากดดูรายละเอียดครับ แล้วกดยกเลิกสัมมนาได้เลยนะครับ แล้วก็กด confirm ก็คือกดยกเลิกไป แต่สัมมนาที่จัดแล้วนะครับ ก็จะไม่สามารถยกเลิกได้ มันก็จะขึ้นสัมมนานี้จัดไปแล้วค่ะ เป็นต้นครับ ต่อมาครับในหมวดของวิดีโอออนไลน์ครับ ในหมวดของวิดีโอออนไลน์ในตรงนี้ครับ ก็คือกดเข้าไปเราก็จะสามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับ อันนี้สมมติผมอยากจะดูคลาส Combination Strategy อันนี้ผมก็กดเข้าไปแล้วกดดูวิดีโอได้เลย
โอเค
กดดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนการสอนได้เลย ลิงก์สำรองดาวน์โหลดเอกสารก็กดได้ครับ ถ้าอยากจะยกเลิกเราก็กดปุ่ม delete ครับผม แล้วกดปุ่ม confirm อันนี้เราก็จะลบไอ้เจ้าคลาสนั้นออกจาก list ของเรา ตรงนี้ยังสามารถกรองได้นะฮะ ว่าเป็นหมวดหมู่ indicator Money Management Weekly Update แต่ใน Weekly ผมไม่ได้กดติดตามไว้นะฮะ Price Pattern ต่างๆ ก็จะมีบอก ก็จะมีตามที่เรากดซื้อไว้เลยนะฮะสำหรับฟังก์ชันสินค้าของฉันก็เพียงเท่านี้ครับ คลิปนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ